สวัสดีค่ะนี่นะคะ ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ปลูกได้สิบวันแล้วนะคะ ปลูกใส่ตะกร้าขนมจีนเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ ประโยชน์ของต้นอ่อนทานตะวันนี้มีแคลเซียมโพแทสเซียม โปรตีนเยอะแยะเลยนะคะ เอาไปผัดไปทอดได้นะคะ ทำทำทำอาหารได้อร่อยนะคะ นี่นะคะ แค่สิบวันนะคะ ก็ทานได้แล้วนะคะ อันนี้ใส่กล่องโฟมนะคะ สวยงามมากนะคะนี่นะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีไม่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 ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ นี่นะคะ แป๊บเดียวนะคะ ทานได้เลยนะคะ นี่นะคะ จะไปผัดไปทอดได้หมดเลยนะคะ แคลเซียมก็สูงโพแทสเซียมก็สูงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มามาให้ชมต้นอ่อนทานตะวันนะคะ นี่นะคะ